อ๋องคะ
หืม
อ๋องลืมอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ลืมพี่ด้าจะลืมได้ยังไงอ๋องดื่มทุกวันเนี่ยนะครับจนเป็นกิจวัตรไปแล้วกับ Nescafe Protect Pro Slim นั่นเองเพราะว่าเป็นตัวช่วยสำคัญครับที่ทำให้อ๋องแล้วก็พี่ด้ากลับมาดูดีแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งและที่สำคัญอย่าลืมเราต้องดื่มก่อนทานอาหารเนี่ย20
ค่ะ
นาทีนะครับ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าเคล็ดลับของเราสองคนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมสามารถทำตามได้เลยนะคะถ้าอยากกลับมาดูดีแล้วก็มั่นใจนะคะเพราะว่าใน
จ้ะ
Nescafe Protect Pro Slim นะคะเขามีส่วนผสมของสารสกัดจากถั่วขาว
ใช่แล้ว
ถึง 445 มิลลิกรัมนะคะซึ่งช่วยไปบล็อกแป้งค่ะได้ถึง 65%
ครับ
เช่นถ้าเราทานข้าว1จานนะคะตัวนี้จะไปช่วยบล็อกแป้งไม่ให้เปลี่ยนเป็นน้ำตาลนั่นหมายความว่าเราทานข้าว1จานเท่ากับเราทานข้าวครึ่งจานเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชม
นอกจากนั้นนะครับยังมีอาหารถึง 4,000 มิลลิกรัมเลยนะครับซึ่งจะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายแล้วก็เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยคือมีเมล็ดกาแฟนะครับที่ไม่ผ่านกระบวนการการคั่วบดนั่นเองซึ่งอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะ
ค่ะ ใช่
ที่มีมากกว่าในชาเขียวเนี่ยถึง 3 เท่าด้วยกันเลยนะครับซึ่งก็จะช่วยชะลอริ้วรอยแล้วก็ชะลอการแก่ก่อนวัยด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะมีประโยชน์ขนาดนี้ไม่ดื่มไม่ได้แล้วนะคะอ๋อง
ถูกต้องจ้า